สวัสดีครับพี่น้องท่าท่าพอหนามากินพบพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำกุ้งสดโคตรพริกพี่น้อง <laughs> บักพริกใส่ หมดตลาดมีสตอพร้อมผักสองเหม็น ผักขาสตอ แล้วก็มีหน่อไม้หน่อหนึ่งสลัดคอสพี่น้อง มาลุยนำกันเลย แซ่บๆนำกัน อันนี้ผมใส่ปลาแดก น้ำปลาแดกแม่เฒ่าผมต้มมา นี่แซ่บพี่น้องอีหลีบ่ได้ตัว <laughs> นี่ต้มมาจากอุดรปลาแดกอุดรพี่น้องเฮ็ดเองทำเองต้มมากับ ซอยกันต้มกับแม่น้องแพรนะครับ แซ่บเข้มข้น ต้มแบบ เว้ยแซ่บพี่น้องน้ำลายแตก <laughs> กินนำกันพี่น้อง มีสตอเป็นหน่วยผมแกะแล้วก็มีพี่น้องมา แซ่บๆกันเลยแดดๆอื้อ ก่อนจะกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเลยนะครับเด้อฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นำเด้อพี่น้องเด้อทาทา channel พิมพ์เข้าไปเลยมันจะขึ้นมาโลดนั่งกินอยู่กันนี่แหละ <laughs> แต่สิมีคลิปน้องแพรกับแม่หลายอยู่ครับผมลงลงเพจ มาลุยเลย หอมน้ำปลาแดกต้มพี่น้องแซ่บเสยครับพี่น้องแซ่บเสยกินนำกัน เพิ่นต้มเพิ่นต้มกินอยู่ประจำนะแม่เฒ่าพอพอเฒ่าผมหาปลาเก่ง ก็เลยมาเฮ็ดปลาแดกไว้เป็นโตก็มี เอามาหลายขวดอยู่ กินได้เป็นเดือนหมดละ คักขนาด กุ้งใส่ใหญ่คือเก่า เปรี้ยวหวาน สองหน่วย มะนาวก็มามะนาวก็มาหลายอยู่ ตาบ้าน แม่น้องแพ้มาดอก น้ำปลาแดก แดงครึ่งหอมหุยหุย นี่ก็มาตะบ้าน เอาใหม่ มาต้มเอง นี่แต่แนวพิษเก่า <laughs> อยากจะกินอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แนวกินมีสำนีเนาะ ครับ ไม่บักเป้งนะ ลูกอะไรแดงๆพี่น้องถามมา แรดิชนะครับ แรดิช ผักกาดแดง รสชาติเป็นยังไง คือหัวจะกินหัวจะเท่าดิบเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นบ่เออ พี่น้องบ่เห็นเนาะ เหมือนหัวไชเท้าดิบกินดิบ เฟื่อนๆนิดเดียวจืดๆยังไงไม่รู้ที่ไปดูกินหัวไชเท้าดิบมาละ โอ้ มังนาวอุดรคือสมครับ ใส่ผักสองหน่วยเลย สตอนี่สะใจด้วยนะ พี่น้องเบิ่งดีๆนะ ถ้าแกะออกแล้วมันมีหูหนอนจอนะบีออกเลย นอนยังแรงอยู่หั่น <laughs> หนอน อืม ห่วย ว่ามันยอดผักกระเสกบ่แม่นบ่ มีหนาม ต่อเม็ดบักเป้งเลยนะ กันผมกินแบบบ่แก่นี่ผมสิกินทั้งเปลือกเลย อิหยัง ดังปิงปิง อืมพริกลวก น้ำปลาแดกอย่าฝ่าวสั่งซื้อเด้อ <laughs> บ่ทันมีขาย <laughs> น้ำปลาแดกแม่เฒ่าย่าย่าจอย ใส่แกงอ่อมก็ได้ใส่หยัง เฮ็ดแบบ เครื่องยำ อืม โฆษณาเนี่ยถ้าได้ขายน้ำเพิ่น แซ่บ บ่แซ่บดึกกับป้า <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แซ่บไผแซ่บมันล่ะพี่น้องปากไผปากมันสิแซ่บนำกันเบิดทุกคนมันก็บ่แม่นนะ ถือปากไผถือปากมัน บ่แซ่บใส่ตำก็ไปแซ่บใส่อ่อมใส่แกงก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง อืม มันต้องแซ่บทั้งอย่างเนาะ ทางตาคนซะ อืม แซ่บจนเลี่ยมือ เบิดแล้ว กุ้งเครื่องกิโล เงินที่ต้มหมูหอยหน้าสู่กิน ใส่ตำหุ่ง เชื่อมาแล้ว หอยโข่งเว้ย เขาเจ้ามาว่างขายมือเดียวกะละมังใหญ่ๆเบิดเอ็ดเสียด ผมเป็นรายแรกเลยไปซื้อ กลับไปที่เมืองแรงเบิดแล้ว หน่วยงามงาม แซ่บครับ เบิดแล้ว โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผมฝากติดตามแฟนเพจน้ำนะครับเด้อ ไปเบิ่งไปแย่งกันคือเก่าครับสวัสดีครับผม